เดียวนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลง นะครับณจุดจุดเดียวณจุด A อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับก็คือเราก็จะมีตัวฟังก์ชันมาครับ หน้าตาแบบนี้อย่างนี้นะครับมีตัวฟังก์ชันมาเขียนในรูป y เท่ากับ fx นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เราพิจารณาก็คือจุด A นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีค่าฟังก์ชันที่ fa นะครับ เราจะพิจารณาการอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับก็หมายความว่าเราจะขยับมาที่จุดข้างๆรอบๆนะครับอาจจะข้างซ้ายหรือข้างขวา นะครับแล้วเราก็ให้ค่าฟังก์ชัน fx เข้ามานะครับ สิ่งที่เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือจะเป็นรูปของ delta y หาร delta x นะครับหรือ fx ลบ fa หารด้วย x ลบ a ตัวนี้นะครับก็คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ ตัวนะครับ fx ลบ fa หารด้วย x ลบ a นะครับก็เป็น delta y ส่วน delta x นะครับจะเป็นแนวนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะทีนี้นะครับเราจะพิจารณาเมื่อ มันเข้าใกล้จุด A มากๆครับก็คือหมายความว่าไอ้ x เนี่ยห่างจาก A น้อยมากเลยนะครับก็คือไปพิจารณา x เข้าใกล้ A เลย นะครับเพื่อบอกว่าอ๋อเราจะคิด ค่าอะไรครับ ว่า x เข้าใกล้ A เนี่ยแปลว่ามันเป็นค่าอะไรลูก x เข้าใกล้ A เป็นค่าอะไรนะ ลิมิต นะครับ x เข้าใกล้ a นั่นเองนะครับตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าถ้า concept ตรงนี้ไม่ได้มันจะมีปัญหานะครับ x ลบ a ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอนุพันธ์ที่จุด A เนี่ยเขาก็จะนิยามขึ้นมานะครับเป็นตัวลิมิตนะครับ ของ fx ลบ fa นะ แล้วก็หารด้วย x ลบ a นะครับก็คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ delta y ส่วน delta x นะครับแต่ในขณะที่ x เข้าใกล้ a มากๆก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงมันจะดูสั้นมากนะครับเหมือนคิดพิจารณาที่จุด A เลย เราเรียกว่าอนุพันธ์ นะครับที่จุด A แต่ตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้เผอิญนะครับก็จะกลายเป็นความชันของเส้นสัมผัส พอดีเลย f prime เนี่ยจะกลายเป็น slope นะครับเท่ากับความชันพอดีเลยนะครับของเส้นสัมผัสพอดีนะครับตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับทีนี้นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นนิยามอนุพันธ์นะครับ ทีนี้อนุพันธ์โดยใช้นิยามเนี่ยนะครับ จะมี2รูปแบบ นะครับก็คือแบบที่1นะครับกับแบบที่2นะครับ โดยแบบที่1จะเขียนในรูปของ f prime a นะครับโดย a ที่พิจารณาตัวเนี้ย นะครับ a เป็นค่าคงที่ อาจจะเป็นค่าที่ diff ที่1 diff ที่2 diff ที่3อะไรก็ตาม f prime 1 f prime 2แล้วแต่นะครับ f prime -3อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจุด A เนี่ยพิจารณาเป็นค่าคงที่ตัวไหนนะครับ โอเคเนาะ นะครับตัวนี้ก็ใช้นิยามลิมิตตัวบนเมื่อกี้นะครับก็คือลิมิต x เข้าสู่ a fx ลบ fa หารด้วย x ลบ a ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้นิยามธรรมดานะครับ แต่ถ้าสมมติว่านะครับอนุพันธ์ของเรานะครับเราแทนค่าเป็นแค่ตัวแปรใดๆ x เป็นตัวแปร นะครับตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราใช้นะครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น f x บวก h ลบ f x นะครับหารด้วย h นะครับตัวนี้หารด้วยทั้งหมดด้วย h นะครับใช้สูตรนี้นะครับ โดยที่ limit take h เข้าสู่0โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสูตร2สูตรนะครับใช้ต่างกันนะครับอันนี้เมื่อ a ที่แทนค่าเป็นค่าคงที่อาจจะเป็น1 2 -3 แล้วแต่นะครับกรณีนะครับแหละว่าตัวนี้ x เป็นตัวแปรแน่ๆนะครับ อย่างเช่นนะครับข้อที่1นะครับ เขาบอกให้ f x นะครับเท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก3นะครับ จงหา f prime x ครับ นะตรงนี้นะครับถามว่าณตัวนี้ครับ นะครับมันจะใช้นิยามหรือไม่ใช้นิยามมันมีคำนี้ครับ โอเคนะโดยใช้นิยาม นะครับมีคำนี้ นะครับครูถามว่านะครับถ้าไม่ใช้นิยามก็คือเดี๋ยวจะใช้สูตรนะครับสูตรการดิฟธรรมดาซึ่งก็จะ สอนในอันดับต่อไปนะครับจะทบทวนให้ระดับหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปนะครับถ้ามีคำ keyword ตัวนี้เข้ามานะครับแปลว่าคุณต้องใช้ไม่1ก็2ตัวนี้ครับผู้ถามว่าณตรงนี้ครับโดยใช้นิยามตัวไหนครับตัวที่1หรือตัวที่2ครับเทรักช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมครับ ใช้แบบที่2ทำไมรู้อ่ะลูก เป็นตัวแปรเนาะใช่ไหมครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ทีนี้ครูถามว่าไอตัว fx เนี่ยก็คือแทนค่าตรงนี้ไปเลยเนาะใช่ไหมครับ fx ตัวนี้ก็แทนค่าตรงนี้ไปเลยเนาะ ตัวไหนที่ดูประหลาดครับ ตัวไหนที่ดูประหลาด h ก็ธรรมดา ไม่ได้มีอะไรตัวไหนเอ่ยที่ดูประหลาด ตัวนี้ใช่ไหมครับ fx บวก h นะครับในที่นี้นะครับ fx บวก h เนี่ย หมายความว่าอะไรที่เคยเป็น x อะไรที่เคยเป็น x เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็คืออะไรที่เคยเป็น x ให้เปลี่ยนตัวนั้นให้กลายเป็น x บวก h ให้หมด นะครับอะไรที่เคยเป็น x นะครับเนี่ยอะไรที่เคยเป็น x มี2ก้อนเนาะตัวหนึ่งกำลัง2ตัวหนึ่งคูณ2เนาะนะครับให้เปลี่ยน x ตัวนั้นเป็น x บวก h ให้หมด นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับก็คือ อะไรที่เคยเป็น x มาก่อนให้เปลี่ยนกลายเป็น x บวก h ไปครับ โอเคนะครับในที่นี้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้สูตรที่2เนาะ นะครับ f prime x ของเรานะครับเขียนในรูปลิมิต h เข้าสู่0นะครับของ f(x) บวก h ลบ f(x) นะครับหารด้วย h นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นยกกำลัง2บวก2นะครับ3นะครับ อันนี้ก็คืออะไรที่เคยเป็น x เราก็เปลี่ยนเป็น x บวก h เห็นไหมครับ นะตรงนี้นะครับ นี้ที่ไม่ค่อยพอเนาะเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยได้ไหม นะครับเลื่อนมาซึบนิดนึงนะครับ ที่ไม่พอเขียน นะครับ ตัวนี้หารด้วย h ครับ ลบด้วยนะครับ x กำลัง2บวก 2x บวก3ครับณตรงนี้ครูทำผิดแล้วผิดตรงไหนเอ่ย ผิดที่ตรงไหนเอ่ย ลืมอะไรครับ เสียงเหมือนใครมีใครพูดแล้วเสียงมันหายหาย กูลืมอะไรอ่ะช่วยบอกกูหน่อยได้ไหม ลืมใส่วงเล็บเก่งมากครับโอเคเนาะเพราะว่าไอตัวหลังเนี่ยคือลบของเราเนี่ยลบทั้ง fx ทั้งก้อนเลยนะครับหมายความว่าถ้าลบก็ต้องมีวงเล็บบอกว่าลบทั้งก้อนนะครับแล้วค่อยกระจายลบเข้าไปแต่ละตัว โอเคไหมครับ โอเคเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการทำนะครับเราก็พยายามคูณในสิ่งที่กระจายเข้าไปได้นะครับอย่างเช่น2กระจายเข้าไปคูณเป็น 2x บวก 2h บวก3นะครับโอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ ไอ้นี่กำลัง2สมบูรณ์ใช่ไหมครับเป็นหน้าบวกหลังกำลัง2นะครับหน้าบวกหลังกำลัง2จะได้หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2อันนี้เป็นสูตรนะครับธรรมดานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็กระจายลบเข้าไป นะครับก็จะเป็นลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ3โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับก็คือ3จะตัด3ตัวนี้ 2x จะตัด 2x ตัวนี้แล้วก็ x กำลัง2ตัด x กำลัง2ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากตัดหมดแล้วนะครับสิ่งที่ได้ก็จะเป็น 2xh บวก h กำลัง2บวก 2h นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวบนเนี่ยมีตัวร่วมของ h อยู่นะครับก็เลยดึงออกมานะครับดึงออกมา คูณกันเป็น 2x บวก h บวก2นะครับหาร h ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัด h ที่เป็นผลคูณกับผลหารตัวนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับก็จะเป็นลิมิต h เข้าสู่0นะครับ 2x บวก h บวก2นะครับ แทนค่า0เข้าไปนะครับแทนค่า0เข้าไป ก็จะได้ 2x บวก2ตัวนี้ นะครับก็คือแปลว่าถ้า diff ตัวนี้โดยใช้สูตรนิยามนะครับจะได้นะครับ diff ตัวนี้ออกมาเป็น 2x บวก2นะครับตามตัวนี้เนาะ นะครับ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนรู้ว่าใช้สูตรยังไงนะครับ diff x กำลัง2ได้ 2x นะครับ diff 2x ได้2 diff 3ได้0เนี่ยเขาก็สามารถ diff ได้ตรงๆนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นข้อแสดงวิธีทำนะครับหรือถ้าเป็นข้อ choice ก็จะวัดทดสอบกระบวนการ choice นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะต้องมีตัววัดกระบวนการอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ ตรงนี้มีใครตามไม่ทันไหมครับงงสงสัยตรงไหน ครับได้ครับ ไม่มีเนาะไม่มีงั้นครูไปต่อนะครับ ไปดูข้อถัดไปบ้างนะครับ ขออนุญาตแทรกหน้านะตรงนี้ นะครับ หน้าเอา นะครับ